สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน เอาพันธุ์โหดแล้วกันคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูเบื้องหลังครับ ของเหล่าบรรดา คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ขายยอดวิวนะครับ โอ้ มีเสื้อด้วย มีเสื้อมาแจกด้วยครับ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่อู่วัยรุ่นพันล้านนะครับ วัยรุ่นพันล้าน ไหนไซส์ M ของพี่นะ M ก่อนเลยนะจ๊ะ มาเก็บก่อนเลยนะจ๊ะ M
มาขอใช้ Wi-Fi เสี่ยบอลนะคะ ก็ขอขอบคุณ
วัยรุ่นพันล้าน
เสี่ยบอลนะคะ ทั้งที่พักแล้วก็ Wi-Fi แล้วก็
เสื้อด้วย
มาขโมย Wi-Fi เขา แต่เขาแจกเสื้อครับ ไม่มีที่ไหนจะดีขนาดนี้อีกแล้วครับ
M L L ไปแล้ว
L ข้างล่าง
M
พี่ตี๋ต้องใส่ L
เฮ้ย
พี่ใส่ M
L
ตอนนี้เราก็อยู่นะครับภายในบริเวณอู่ของ
พี่แซม
วัยรุ่นพันล้านนะครับ อู่ของเสี่ยบอล เมื่อสักครู่นี้น้องชายของเสี่ยบอลครับ สุดหล่อ นี่ครับ เป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเทรลเลอร์ แต่ว่าตอนนี้ครับ รถหรือว่าทีมงานน่ะ เขาไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดราชปทุมคงคาราม อยู่ด้านหน้านี่ครับ ใกล้ๆ เนี่ย วันนี้เขามีงานโชว์ มีงานโชว์รถเกี่ยวนะครับ การกุศลครับ โชว์รถเกี่ยว รถเครื่องเสียง รถทางการเกษตรเยอะแยะมากมายครับ เนื่องจากว่า ในการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube ลงเพจ ต้องใช้เน็ต เพื่อให้ทันเหตุการณ์นะครับ แต่ว่าที่วัดนะครับ ไม่สามารถที่จะอัปโหลดคลิปลงได้ เนื่องจากเป็นที่ น่าจะเป็นที่อับสัญญาณอยู่เนาะ เสี่ยวุฒิเนาะ ตายเลยเนาะ ก็เลยมาใช้ Wi-Fi นะครับ ที่อู่วัยรุ่นพันล้าน
ขอบคุณเสื้อห้าตัวแล้วก็รถเกี่ยวหนึ่งคัน <laughs> ขี่กลับเลย
นี่ มาใช้ Wi-Fi ได้เสื้อด้วยนะครับ ขอบคุณมาก วันนี้ขอขอบคุณเสี่ยบอล เมื่อคืนก็หาที่พักให้
เนาะ เมื่อคืนพักสบายมากเลย
หาที่พักให้อย่างหรูหรานะครับ นอนหลับฝันดีเลย
นี่ขอซื้อหน่อยแก
อะไร
เช้ามานี่ก็ ดูแลดีมากครับ เสี่ยบอล วัยรุ่นพันล้าน ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วครับ ติดต่อเบอร์นี้แล้วกันครับ 089 087 6023 นะครับ ติดต่อ ซื้อขาย หรือว่าปรึกษาเรื่องรถกับเสี่ยบอลได้เลย ยกเว้นเรื่องตังค์นะครับ เรื่องตังค์นี่ไม่รับประกันว่าจะปรึกษาได้หรือเปล่า เรื่องตังค์นี่ตัวใครตัวมันครับ แต่เรื่องรถนี่โทรได้เลยครับ
ติดต่ออู่มีเบอร์ติดต่อ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้างานกันแล้วนะครับ สั้นๆครับ ไปจมกันต่อในงานแล้วครับ สวัสดีครับ